จุงกระอเมบกรุ๊ปเนี่ยครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ <laughs> วันนี้มาหาดักหนูครับพี่น้อง หลังจากไปหามิมแล้วบ่มีน้ำเลย คนหาก็หดหูคนดูก็ถดถอย <laughs> โอ้มันบ่มีน้ำเลย พี่น้องหายากอีหลี เมื่อเช้าก็เมื่อเช้าก็ไปหา ดักหนูเมื่อเมื่อวานนะครับผม ที่ว่าลูกไม่สบายเมื่อวานวันจันทร์ นะครับวันจันทร์ตอนเย็น ผมก็ทำข้าวลูกเสร็จก็ไปดักหนูไว้ตอนเช้าก็ รีบไปถ่ายคลิปนะครับก็มาก็ไม่ได้จักโตเลยพี่น้องลั่นอยู่อันนึงแต่ก็บันทึกครับผมก็เลย ลบคลิปทิ้งมันบ่มีหยังให้คนดูดู <laughs> ก็เลยว่าจะดูไม่เอาดีกว่า พี่น้องก็เลยวันนี้ก็มาหาหมายใหม่นะครับ ก็เป็นบ่อพี่น้องนี่ บ่อน้ำเล็กๆนะครับผม มาดูว่าพอจะมีไหมรอยเขาใส่เบิดแล้วครับอันนี้ก็เหมือนมีรอยแหวกด้วยแต่มาลุ้นดูว่าพอจะมีหรือหนูเหลือบ้างไหม เดี๋ยวเราจะเริ่มใส่กันเลยครับพี่น้อง เหยื่อน่าจะพออยู่มั้ง ชึบชึบเดี๋ยวนะครับ จังสี อ่าโอเค ดึงเชือกมาแล้วก็มีดครับผม มันสับหลังก็ไปเอาอันที่ เขาขุดแล้วครับ แต่มันเหลือหาเดนมา โอเค อันไหนดี ก็บ่ฮู้ว่ายังมีหนูอยู่หรือเปล่านะพี่น้อง แต่ก็ใส่ไว้ครับ มันบ่มีทางเลือก เผื่อมันน้องเดี๋ยวใส่ตรงนี้เอา นะครับ ชู จะฟ้าวดีดเด้อชอบดีดมือผมครับ เอาละ ทีนี้ก็มัดกับหญ้าครับผม โอ้ย มัดหลายตอนแก้แก้ลำบากอีก เออ เรียบร้อยครับเสร็จแล้วหนึ่ง เออนี่ครับเดี๋ยวผูกก่อนแล้วค่อยแต่งครับ โอ้คัน มันมีทางเดินอยู่พี่น้อง ดักทางเดิน โอเคแล้วก็แต่งครับ โอเค เรียบร้อย <laughs> โอเคครับพี่น้องครับตอนนี้ก็ใส่เสร็จแล้วครับผม โอ้ยวัดดวงกันพรุ่งนี้ว่าจะเป็นแบบไหนครับ ที่ไม่ได้ถ่ายดูตอนสุดท้ายเลย ที่เอามาใส่อันสุดท้ายโทรศัพท์หายพี่น้องนี่หาเจอแล้ว ใส่ในกระเป๋าไว้โอ้โหลืมเฉยเลยเอ้ยไม่ใช่ลืมมันร่วง ร่วงตกโอ้ย เกือบแล้วพี่น้องเกือบโดนเมียด่า โอเคครับผมเดี๋ยวเจอตอนเช้าครับว่า จะมันไหม ที่มี เด็กๆเดินมา อย่าไปบอกผู้ใหญ่นะ <laughs> บอกกันตอนนะว่ามีคนใส่บ่วงแถวนี้งั้นหายอีกพี่น้องเอ้ย โอ้แถวบ้านผม ขโมยกระเจิญเยอะเหลือเกิน ใส่อะไรไม่ได้เลยผมนี่หายตลอด ภาวนาให้ยังอยู่แล้วก็ให้หมาหนูด้วยนะ โอเคครับผมเจอกันตอนเช้าครับผมขออนุญาตกลับบ้านก่อน ไปครับ จุงกระตอนปลื้อพี่น้องอ่าสวัสดีตอนเช้าครับ โอ้ยนี่ลูกมาตะกี้นี่พี่น้องเพิ่งหนีลูกมาได้ เออ นี่ประมาณเกือบเจ็ดโมงแล้วพี่น้อง ไปส่งแฟนเสร็จก็ นั่งเล่นกับลูกพักหนึ่งหาโอกาสมามาไม่ได้สักทีโชคดีมีคนช่วยครับ มาเนี่ยเราไปดูกับดักกันดีกว่า เมื่อวานดักไว้แปดอันนะครับผมดักครบทุกอัน ก็ เสี่ยงโชคอยู่ว่ามันจะเป็นแบบไหนเนาะ ดูว่าเราจะมานไหมดักไว้ตรงนี้สองอันแล้วก็ข้างในอีกครับ เอาดูตรงไหนดีก่อนดีเอาดูตรงนี้ก่อนแล้วกัน นี่ดูสิว่าจะมานหรือเปล่าพี่น้อง เออ อากาศเย็นมากเลยไหนว่าเขาว่าจะอุ่นขึ้น แต่ลมไม่มีแล้วนะ ดีอย่างหนึ่งคือลมไม่มีแล้ว ขอให้ได้ ขอให้หมาน ถ้าหมานก็ ไม่ต้องไปออกไปหามิมพี่น้องเพราะว่า มิมช่วงนี้น้ำไม่มีเลย นะครับออกไปก็ไม่คุ้มค่าน้ำมันเลยครับ รอให้ อันนี้มันดีก่อนดีกว่า อันแรกสองอันแรกอยู่ตรงนี้ครับลุ้นครับผม ติดเอ้ย โอ้โหอันแรกไม่เห็นเอ้ยไม่กินครับไม่มีครับไม่มีหนูครับ อ้าวสองอันแรก ไม่ติดครับ ไม่มีหนูครับ โอ้โหทางโคตรดีเลยเขาเอาไปกินหมดแล้วพี่น้อง <laughs> แห้วอีกแล้ว แห้วแล้ว มีจะมองเขาหากินหมดแล้วพี่น้อง เออไม่สนอมเลยไม่สนอมเลย ไปลุ้นต่ออยู่ข้างในดีครับผม นึกว่ามีมิมครับต้นมะขามต้นนี้ครับ อยู่ใกล้คลองนี่น่าจะมีน่าจะเกาะอยู่ รอยมา ได้เอา หญ้าคานะครับ โอ้ย มีรอยใส่ ทางนู้นมีรอยใส่หมดเลยครับ รอยเขาใส่รอยเขา ยิงโกยไอ้กองข้าวยิงหนู ดูสิว่า เฮาสิมานบ่ ขอให้หมานด้วยเถิด ขอให้หมานขอให้หมาน แทงแทงแทง อันนี้อันแรกหมานบ่ บ่หมานพี่น้อง อือหือ มีติดครับ อันที่สองนี่ล่ะ โอ้โหที่สองที่สามก็บ่หมานบ่กินเลยพี่น้อง อะไรวะ ไม่มีหนูเลยเหรอ นี่ โอ้ย อันนี้ก็บ่ติดอีกพี่น้องเอ้ย ขึ้นไปอยู่นะ อะไรเนี่ย อันนี้ล่ะอันนี้ก็บ่ติดโอ้โห เขาไปกินหมดแล้วเหรอไม่มีหนูเลยเหรอ ทำไมไม่กินวะพี่น้องผมดักมาวันสามสี่ที่แล้วพี่น้อง ที่สวยๆแบบนี้แหละแต่ว่ารูมันเล็กแค่นี้ ก็ยอมใส่นะไอ้รูใหญ่ๆเนี่ยเขายิงเขาดักยิงไปหมดแล้ว ก็เหลือแต่แบบนี้แหละ <laughs> พอใส่ไปมันก็แห้ว ไม่เห็นกินเลยพี่น้องเลย ใส่ก็ไปหมดแล้วครับดูยังไงไม่รู้ ก็ใครรู้ช่วยบอกทีว่าทำไมหนูไม่กินหนูไม่เข้า ปกติผมก็ใส่เหยื่อมันนี่แหละอืม ทำไมไม่กินอ่ะ ไงคลิปนี้ขออนุญาตลงนะพี่น้องผมไม่มีคลิปลงนะฮะ ไปหาพึ่งหามิมก็ มันก็ ไม่เจอรูเออไม่เจอ ไม่เจอรังที่แบบมีน้ำหวานอ่ะเออตีไปมันก็วันนี้ครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีแต่ไงคลิปนี้ขออนุญาตลงนะพี่น้องขออภัย เฮ้ยไม่หมานเลยพี่น้องบ้านผมมันหากินยากเหลือเกินที่อื่นผมเมื่อเช้าผมนึงเพิ่งดูในเฟซส่วนตัวของเพื่อนๆนะครับโอ้โหได้มิมเออได้หนูห้าสิบตัว ป๊าด ผมจะขอจักโตหนึ่งสองโตไปทำกับข้าวตัวสองตัวทำกับข้าว บ่ได้เลยพี่น้องเลย <laughs> โอ้ย ขี้กาขนาดพี่น้องโอเคครับผม เจอกันคลิปหน้าฝากติดตามไลค์ก็แชร์ครับใครดูคลิปนี้ก็ช่วยอธิบายทีเซียนหนูครับ เป็นอย่างมันคือบ่กินให้ผมครับผมทำไมหนูไม่เข้า ไม่เข้ามากินมันสำปะหลังเลย นะครับไป วันนี้ขอกลับบ้านก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ